I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something.
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันดีกว่า
โอเค
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ในเครื่องบินแล้วนะนี่มีเกมด้วยนะ
เป็นเมนูไข่ใส่หมูแดง ไงคะลูก
เป็นแบบ
โอ้ดีมากเลย เป็นที่เก็บช้อน เก็บช้อนเก็บตะเกียบนะครับ อันนี้ เป็น หมูกรอบหมูแดงนะครับ มี ฮ่องเต้ แล้วก็มีไข่เค็ม ให้หนึ่งใบ
แล้วอร่อยมาก
เออเหรอบะหมี่อร่อยใช่ไหม โอเค
เพราะว่าตอนบนเครื่องบินไม่กินอะไรเลย
อร่อย ตอนนี้เราจะไปที่อ่าววิกตอเรียนะครับ ไปดู อ่าวริมอ่าววิกตอเรียนะครับอ่ะ ไป เราตื่นเช้ามากินอาหารที่ชั้นที่สอง เราจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ฟรุตสลัด ใช่ไหม แล้วก็เป็น ขนมปังเบเกอรี่ แล้วก็มีคอนเฟก อาหารเช้า เมนูไข่ มี ปาท่องโก๋ ไป เบคอนนะครับ เป็นไข่ เป็นผักใช่ไหม แล้วก็จะมีพวกติ่มซำอ่ะ ตรงนี้เป็นบะหมี่นะครับ เป็นบาร์สลัด โอเค มีหลายอย่างเลย ฮะ อ่าฮะ
นี่ก็เป็นสลัดเหมือนกันนะคะ
โอเค นี่จะเป็นผลไม้
เป็นโยเกิร์ต
อ๋อ มีโยเกิร์ต
ไปสั่งอาหารไปทานกันนะคะ
อาหารไปทานกันนะคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์กัน
โอเค
แพ้ ชนเวียงสตรีทนะ
ไหนคะ อยู่ดิสนีย์แลนด์เราจะไปข้างในกันแล้วนะคะ อันนี้รอ รับตั๋วแล้วกำลังจะเข้านะครับ เรียบร้อยผ่านมาแล้ว Ant-Man อยู่ใน Ant-Man นะครับ นี่เป็นทางเดินเข้า มีปืนเลเซอร์ นี่อยู่ที่โซน Adventure นะคะ เข้าไปเที่ยวโซน Adventure มีการแสดงโชว์นะครับตรงทางเข้าด้านหน้า ไปแล้วเรือไปแล้ว
You guys see the skull? 不过大家不要害怕，这个时间呢，他们应该上进去打猎了，所以我们绝对安全，随便参观，别头痛。
Come on in. Oh, I can't wait for the rest of the toys to meet you.
บ๊ายบายนู่น ดูตากับยาย บ๊ายบายให้ยาย อันนี้เป็นอะไรคะไอดาซื้ออะไรมาคะลูก
ให้น้องกินด้วยให้น้องกินด้วย
ไอติมกับช็อกโกแลตใช่ไหม
ให้น้องกินด้วยให้น้องกินด้วย ให้น้องกินด้วยแบบนี้อันนี้คือไอติมหกมา กัดดี
ยายดูชอนกินนะครับอันนี้คือ ช็อกโกแลตร้านนี้เป็นไอศครีมอันนี้เป็นข้าวโพด รสชาติเป็นไงแบบนี้
อร่อยเป็นนมค่ะ
นี่เป็นจุดตรง Toy Story นะครับ อยู่ในคุกนะคะ อันนี้เป็น คุกจำลองนะครับ เป็นคุกจำลองใช่ไหมลูก มีน่องไก่นะครับแล้วก็เป็น ขนมปังชีส ร้อนไหม
ร้อนเหรอ กดไม่ได้เลย
เป็นน่องไก่HONGKONGนะครับอันนี้ กินไก่HONGKONGนะครับนี่
อร่อยไหมลูก
เป็นไง
ทำมือยังไงอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
แย่ อีกคำหนึ่งโชว์ได้ไหม
ชิ้นละเท่าไหร่นะคะ
คำหนึ่งโชว์ได้ไหม
ชิ้นละ65เหรียญนะครับ65เหรียญก็ประมาณ
ประมาณอะไร ประมาณนั้นแหละ
เกือบ300 บาท แต่อร่อย แท็กซี่HONGKONGนะครับกำลังกลับโรงแรมเกาลูนโฮเทล มาทานโจ๊กมื้อค่ำนะครับโจ๊กแถวจิมซาจุย มีปลาท่องโก นี่อะไร ไม่ใช่นะ ส่วนนี้
โจ๊กตับล้วนค่ะ
โจ๊กตับล้วน นี่ก็ตับล้วน นี่ก็โจ๊ก รวมทุกอย่างนะครับ
ซ้ำค่ะ
เป็นมื้อเช้านะครับ ของวันที่3ย่าน จอร์แดนโรส ไปไหน ไปกินอะไรคะยานา ติ่มซำค่ะมื้อเช้าวันที่3นะครับ มาเจสตี้ไชน่ารีสอร์ท โจ๊กติ่มซำนะครับ
แกนะมานั่งกับแบบนี้ตรงนี้ พี่จะได้ดูแลมานี่
นี่ครับนี่บริการดีมากครับร้านนี้ แนะนำ ฮาเก๋า
อันนี้หนมจีบอันนี้ซาลาเปาครับ
ขนมจีบ ซาลาเปา
อันนี้พูดไทยไม่ได้ไม่รู้ครับ
ไม่
<laughs> พี่
อันนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็นบริเวณฝั่งฮ่องกงนะ หนึ่ง
บนเดอะพีคนะครับ ชมวิวเมือง จุดชมวิวนะครับสวยมาก จุดชมวิวจุดถ่ายรูป บนเดอะพีค
พอซื้ออย่างนี้เธอไม่เอา เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปกินไม่หมด
มีเยลลี่แบบตักนะครับขนมข้างใน
เดี๋ยวไปที่อื่นไปซื้อที่ เราจะไปซื้อที่อื่นอีกทางแบบนี้ยังไม่มีตู้เย็นแช่เข้าใจไหมลูก
ลูกอม ช็อกโกแลต ไหว้เจ้าแม่กวนอิม บนเขานะครับ นี่เราจะมาไหว้ค่ะ
แต่ลิงกี่ขวบนะ ลูกกี่ขวบ
ถ้าไม่อยากต่อแถวอีกหนึ่งกรณีไม่อยากต่อแถวก็คือธูปด้านบนเห็นไหมครับจุดธูปแล้วไม่ยืนอย่างเขา
นี่ จุดธูป3 ดอกแล้วก็ยืนไหว้
จุดธูป 3 ดอกแล้วก็มายืนด้านหน้าแต่ถ้าไม่อยากจุดธูปเหยียบพื้นตรงนี้เลยอ่ะไปเลยฮะพื้นสีขาวแดง
ไป นี่นะครับ เจ้าแม่กวนอิม
นักธุรกิจการค้าผมแนะนำ
ต่อคิวไหว้นะครับ
ไม่ตาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาเจ็บเจอคนดี นี่366 โอเค
ดูเลขนะครับ
อันนี้คือดีเหรอ
ดีสุดครับเบื้องต้นพี่อาร์มสอนก่อนขยับมาฮะขยับมา
ดูเลขที่จะใช้ รูป ไป
เสร็จปุ๊บไหว้เสร็จก็นมัสการเสร็จปุ๊บเอ่ยชื่อจริงมือจริงของเราครับ เขียนปั๊บแปะเทาด้วยอำนาจวาสนา
ครับ
ดาบท่านพาคุณไปฝ่าฟันประตูถึงเงินโชคลาภหลั่งไหลมาเทมา เอากำยัดใส่กระเป๋าเสร็จพิธีรูปเสร็จตรงเนี้ยสัมผัสแตะด้วยเป็นก้อนเงินมงคลโอเคฮะเชิญเลย
อ๋อโอเค ไป
ไม่ต้อง
อันนี้เป็นแบงค์ที่เลขสวยนะครับ
ไหว้เสร็จเอ่ยชื่อแตะได้เลยครับไหว้เสร็จเอ่ยชื่อแตะได้เลย
เลขมงคล แตะ โอเค โอเคร่ำรวยร่ำรวย
นมมือครับมองตาท่านเอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริง วันเดือนปีเกิดบอกองค์เทพเจ้ามังกรสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในปีนี้ ขอให้ฝากองค์เทพเจ้ามังกรช่วยทิ้งลงทะเลพูดเสร็จ
ปีเกิด
เราพูดเสร็จปั๊บเราจะเดินเหยียบเส้นสีฟ้าตรงนี้ครับ
ปีเกิด
ผมเหยียบไม่ได้ กลับมาให้ครบวง sorry กลับมาให้ครบวงนะครับ เหยียบความสุข ภาษาจีนเขาเรียกทก เหยียบความสุขก่อนนะ แล้วตรงนี้นะ สีขาวที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกหลามปีนหลามปีนก็คือทิศใต้ จีนเชื่อถือที่ว่าทิศใต้เป็นทิศแห่งโชคแห่งลาภก็คือเดินลงไปรับโชครับลาภเสร็จพิธี โอเคไหมนี่ง่ายไม่ยากโอเคท่านแรกเลยครับห้ามทำซ้อนกัน คุณพ่อคุณแม่ครับ มานี่เลย
ไป
ผมแนะนำเดี๋ยวต้องค่อยๆเป็นสเต็ปคุณพ่อคุณแม่ เดินขึ้นบันไดตรงนี้ มาผมพาไปชี้ท่านใดไม่ตกไปชงข้ามไปฝั่งนู้นรออามก่อนนะครับ
ชอนมาทางนี้ลูกแม่ทำพิธีอยู่น้องชอนมาทางนี้แม่ทำพิธีอยู่
นี่เป็นต้องยืนตรงนี้นะครับ เป็น ไหว้แก้ปีชงนะครับ
ป๊าป๊าไม่ตกปีชงคืออะไร
ง่ายครับไม่ยากมีคู่อยู่แล้วอยากอยู่กันยืดอยากอยู่กันยาวอยากอยู่กันถึงชาติหน้ามาทั้งคู่รูปทั้งคู่มาคนเดียวเอ่ยชื่อคนที่ไม่ได้มาแต่ลงที่ก้อนหินรูปลง3 ครั้ง
ไม่ได้อย่าไปเอ่ยชื่อใครมั่วนะ
เสร็จพิธี แค่นี้เองใครที่ไม่มีคู่ปีนี้จะขอคู่มือซ้ายมือเดียวไม่มีนะ
รูปลง3 ครั้งนะ
มาป๊าป๊ามา
อธิบายดีกว่า
อย่าให้เห็นมือซ้ายมือเดียวกัน
มีคู่นะครับ
ทางเข้าวัดแชกงหมิวนะครับ สีแดง เป็นซุ้มประตู ทางเข้า นี่ครับชุดละ55
เอาเรานะครับทางด้านนี้เลยนะครับ
เหรียญ
災無難無貴無痛，災逼不要無開心，小人如走馬，魔鬼有無事，來吉身地健，長命富貴健健康康，兒孫滿堂，子女孝順，讀書嘅金榜題名，開成孝順父母，工作嘢一帆風順，平步青雲，港見人緣，做生意就佢一上岸，貨要運轉，黑嚟一個月最錢光，沙多沙多沙多，興興興！來來來，興興興，來來來，沙多沙多沙多，OK，大家。
เป็นการไหว้พระขอพรนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยสำเร็จ สาธุยายดาสาธุค่ะ ไปไหนคะยายดา
ขึ้นรถไฟค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟกัน
ไป
อ้าวถึงแล้วนะครับ2สถานีแค่นั้นเองจากซิมซาจุย
แต่น้องไข่มุกค่ะ
ชานมไข่มุก
อร่อยมากเลยนะ
เซเว่นคาเฟ่ เป็นของร้านเป็นไงรสชาติเป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยเหรอกินหมดไหมคะ โอ้ เอาย่านมงก๊กก็มีข้าวมันไก่ประตูน้ำด้วย นี่ คนรอคิวเต็ม จะถึงแล้วค่ะตลาด Lady Market ไป กินอาหารเช้ากันนะครับ ร้านอยู่ข้างๆโรงแรมเลย นี่เป็นตั๋วขึ้นกระเช้านอนปิงครับ เดี๋ยวขากลับเราจะนั่งเป็น กระเช้าคริสตัล แต่ขาไปเรานั่งเป็นแบบธรรมดาไปก่อน นี่เป็นจุดขึ้นกระเช้านะครับ ตอนนี้อยู่บนกระเช้าออกมาแล้ว
ให้มันเย็นตรงนี้มากเลย
เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายขึ้นไปไหว้พระนะครับ ข้างหลังเป็นเมืองนะครับ City Gate Outlet นี่เป็นอ่าวน้ำลึกนะครับ นี่สะพานเมือง ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งที่เรามานะครับชิคาโก
มามี
รูป ที่ถ่ายตอนขึ้นนะครับ300เหรียญ กับ280เหรียญ รูปถ่าย พระ ข้างบนเป็นพระองค์พระใหญ่นะครับ เราจะไปไหว้พระใหญ่ครับ เพื่อให้ชอนเรียนเก่งๆ ใช่ไหม แล้วก็เป็นเด็กดี ถึงแล้วนะครับ จุดไหว้พระ ใหญ่ พอไหว้เสร็จแล้วก็เดินขึ้นทางขวา ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็จะไป เดินเล่นกันต่อ มีร้านขายของแล้วก็ร้านช้อปปิ้งอยู่ข้างใน บนนอนปิงวิลเลจมีเซเว่นด้วยนะ แล้วก็นอนหลับตอนนี้ถึงแล้วนะครับขากลับ แล้วจะมาเที่ยวใหม่บ๊ายบาย ก่อนขับขึ้นเครื่องแวะ City Gate Outlet มี Starbucks ช้อปปิ้ง McDonald's มีของลดราคาของเซลล์ครับอยู่ข้างใน มีตึกใหม่อยู่ด้านหลังครับ นั่งรถไฟขึ้นรถไฟกลับแล้วนะครับ ไปลงเกต ไปวันนี้เราจะกลับแล้วนะครับ ไป เราไม่อยากกลับ โอเค เอมิเรตแจกนะครับ thank you
กำลังขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ไปแล้วขึ้นแล้วนะคะนะ
พบกันใหม่นะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันใหม่นะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย take off แล้วนะคะบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายค่ะ เวลาบ๊ายบาย
ว้าวสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากช่องยาดา YouTube เรียนรู้สนุกบ้างด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ บ๊ายบาย